สวัสดีพ่อแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะ พี่อุ่นใจนะคะ คลิปนี้เป็นโครงการ HalfBook จัดขึ้นโดยพี่แม็กและเหล่าอาสาสมัคร เพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้สนุกสนานให้แก่น้องๆค่ะ ผ่านการอ่านหนังสือและการทำกิจกรรม DIY โดยกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ช่วยเสริมสร้างทักษะ อี เอฟ หรือ Executive Functions ค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่เกี่ยวกับกระบวนการจัดการความคิดและความรู้สึก แล้วก็สามารถสร้างขึ้นได้โดยง่ายๆนะคะ ผ่านการอ่านหนังสือนิทานดีๆ หรือทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อุ่นใจเองก็เอานิทานสนุกๆมาฝากให้น้องๆได้ฟังกันนะคะ เรื่องหมวกของมาสุเกะโดยโนโบรุบาบะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องหมวกของมาสุเกะ โดยโนโบรุบาบะ บ้านของมาสุเกะอยู่ในป่า และตอนนี้มาสุเกะกำลังฝึกปั่นจักรยานอยู่ มาสุเกะปั่นจักรยาน โยกเยก โยกเยก แม่ ดูนี่สิฮะ ผมปั่นจักรยานเป็นด้วยล่ะ มาสุเกะเรียกให้คุณแม่มาดู มาสุเกะปั่นจักรยาน โยกเยก โยกเยก แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดัง โครม มาสุเกะปั่นจักรยานล้มเสียแล้ว ว้าย อันตราย คุณแม่ร้องขึ้นด้วยความตกใจ แต่ว่ามาสุเกะเป็นลูกหมีที่ร่าเริง เขาจึงไปฝึกปั่นจักรยานต่อที่ทุ่งหญ้า มาสุเกะปั่นจักรยาน โยกเยก โยกเยก แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดังขึ้น โครม เด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาสุเกะคะ อืม ใช่แล้ว มาสุเกะปั่นจักรยานล้มอีกแล้ว โอ้ อันตรายนะ ลุงแพะที่เฝ้ามองดูอยู่พูดขึ้น จริงสิ ลุงให้ของดีมาสุเกะไว้ดีกว่า นี่คือหมวกวิเศษ สวมหมวกนี่ปุ๊บ ก็จะปั่นจักรยานได้ปั๊บเลยล่ะ ฮะ จริงเหรอครับลุงแพะ ขอบคุณครับ มาสุเกะรับหมวกนั้นมาใส่ทันที โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ผมปั่นจักรยานเก่งขึ้นทันทีเลยแฮะ มาสุเกะปั่นจักรยานคล่องขึ้นทันตาเห็น มาสุเกะปั่นจักรยาน ฟ้าว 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 แต่ทันใดนั้นเอง หมวกของมาสุเกะก็ปลิวหายไป มาสุเกะตามหาไปทั่ว แต่ก็หาที่ไหนไม่พบเลย จนกระทั่งมีนกกระทุงตัวหนึ่งบินผ่านมา นกกระทุงตัวนั้นสวมหมวกลายเดียวกันกับหมวกของมาสุเกะเลย นี่ นั่นหมวกของผมนะ เอาคืนมา มาสุเกะพูดพลางปั่นจักรยานตามนกกระทุงตัวนั้นไป ไม่ใช่ซะหน่อย นี่หมวกของฉันต่างหาก นกกระทุงตอบกลับ และยังคงบินต่อไปเรื่อยๆ มาสุเกะยังคงปั่นจักรยานไล่ตามคุณนกกระทุงไปเรื่อยๆ จนมาสุเกะปั่นผ่านมายังกระท่อมหลังหนึ่ง กระท่อมหลังนั้น บนหลังคามีหมวกใบหนึ่งวางไว้อยู่ เด็กๆคิดว่าเป็นหมวกของใครกันนะ ใช่แล้ว หมวกของมาสุเกะนั่นเอง มาสุเกะขอโทษที่เข้าใจคุณนกกระทุงผิด แต่ว่าตอนเนี้ยมาสุเกะปั่นจักรยานเป็นแล้วล่ะ เก่งจังเลยนะมาสุเกะ กอริสุเกะปั่นจักรยานผ่านมา เขาเองก็กำลังฝึกปั่นจักรยานกับพ่ออยู่เหมือนกัน กอริสุเกะปั่นจักรยาน โยกเยก โยกเยก อืม กอริสุเกะก็ยังปั่นจักรยานไม่เป็นสินะ ผมยกหมวกของผมให้กอริสุเกะนะ สวมหมวกนี้ปุ๊บก็จะปั่นจักรยานเป็นปั๊บเลยล่ะ มาสุเกะยกหมวกให้กับกอริสุเกะ เอ๊ะ จริงเหรอ ขอบคุณนะ ทั้งกอริสุเกะและคุณพ่อต่างพากันดีใจ จากนั้นมาสุเกะก็ปั่นจักรยานฟ้าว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  ต่อไปอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหมวกของมาสุเกะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย พี่อุ่นใจชอบเรื่องนี้มากเลยนะคะสำหรับพี่อุ่นใจเนี่ยพี่อุ่นใจคิดว่าหมวกของมาสุเกะเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนความมั่นใจที่คุณลุงแพะมอบให้กับมาสุเกะนะคะ เพื่อให้มาสุเกะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถปั่นจักรยานได้นั่นเอง แล้วก็ในตอนจบของเรื่องที่มาสุเกะยกหมวกของเขาให้กับกอริสุเกะเนี่ยก็เป็นเหมือนความเชื่อมั่นที่มาสุเกะมอบให้กับกอริสุเกะเพื่อให้เขาเชื่อมั่นว่ายังไงเขาก็ต้องปั่นจักรยานได้แน่นอนนั่นเองนะคะ ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ ชอบอะไรอยากทำอะไรก็มั่นใจว่าตัวเองต้องทำให้ได้นะคะ หลังจากฟังนิทานจบแล้วเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม DIY ของพี่ครีมนะคะ ในคลิปนี้พี่ครีมได้เอาวิธีการทำหมวก DIY มาฝากเด็กๆกันค่ะ เป็นการทำหมวกที่คล้ายๆหมวกของมาสุเกะเลย หมวกแห่งความมั่นใจที่ทำให้เขาสามารถปั่นจักรยานได้นั่นเอง อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับพี่ครีมอีกแล้วกับช่วง DIY เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานเรื่องหมวกของมาสุเกะสนุกไหมเอ่ย พอพี่ครีมฟังแล้วเนี่ยก็อยากมีหมวกแบบมาสุเกะบ้างเลยนะคะ วันนี้พี่ครีมจะพาน้องๆไปทำ DIY หมวกน่ารักน่ารักกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีจานกระดาษค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถ้วยกระดาษนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ดินสอ กรรไกรนะคะ หรือคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีกาวค่ะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ตามที่น้องๆชอบเลย จะเป็นสีหรือว่าโบหรืออะไรก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องๆต้องนำจานกระดาษมาค่ะ เราจะตัดเป็นวงกลมตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะได้เอาเจ้าตัวถ้วยกระดาษเนี่ยใส่เข้าไปได้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องวัดกันก่อนนะคะ พี่คิมจะวัดจากตรงนี้นะคะ เข้ามาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ หรือ ศูนย์จุดห้า นิ้ว มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการกะเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ดินสอเนี่ยลากตามรอยที่เราจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นวงกลม ที่เราจะตัดออก โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้คัตเตอร์ค่ะ ตัดออก ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีความอันตรายนิดนึงนะคะ น้องๆจะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ หรือว่าอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองก็ได้ค่ะ จะใช้กรรไกรช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น รูแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาอันนี้สอดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆดันนะคะ น้องลงมา เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้กาวในการติดระหว่างตรงนี้นะคะ กับ กับตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้อยู่เป็นรูปทรงหมวกนะคะ เริ่มติดกันเลย พี่คิมจะทากาวแบบนี้นะคะ พอทากาวเสร็จแล้วนะคะ ก็กดๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ เจ้าจานกระดาษกับถ้วยกระดาษเนี่ยติดกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้พักเอาไว้สักพักนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพื่อให้กาวแห้ง พอกาวแห้งแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งค่ะ ซึ่งน้องๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่น้องๆมีเลย วันนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นหมวกแบบมาสุเกะกันค่ะ เดี๋ยวพี่คิมจะใช้ดินสอค่อยๆร่างก่อนนะคะ พอใช้ดินสอร่างตามตามรูปทรงที่น้องๆต้องการแล้วนะคะ ก็ลงสีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นหมวกแบบนี้ค่ะ จ้าเอ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ หมวกแบบมาสุเกะน่ารักไหมเอ่ย หรือว่าน้องๆชอบลายอะไรเนี่ย ก็สามารถ create ได้ตามความชอบของน้องๆเลยนะคะ นี่พี่คิมก็มีลายดอกไม้อีกหนึ่งอัน น่ารักมากเลย เป็นไงบ้างคะ DIY ที่พี่คิมนำมาฝากวันนี้ สนุกไหมเอ่ย ถ้าน้องๆทำผลงานของตัวเองเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาอวดกันที่ใต้โพสต์นี้นะคะ แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง HalfBook ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่คิมต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย